สวัสดีครับเพื่อนๆ ใน EP นี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆประกอบตู้เลยนะครับ ก่อนอื่นเราต้องดูก่อนว่าอุปกรณ์ที่เราซื้อมา เราจะวางยังไงให้พอดีตู้นะครับ ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้ผมก็หาซื้อได้ตามช่องทางออนไลน์นะครับ ผมซื้อจาก 2 ช่องทางคือ Shopee Lazada นะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่ผม สั่งซื้อมานะครับ แทบจะไม่ได้เดินตลาดเลยนะครับ โอเค นี่คืออุปกรณ์ที่ผมสั่งซื้อมานะครับ เราก็แค่ดูว่าเราต้องการอะไรนะครับ นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดเลย ที่ผมซื้อ นะครับ ใน Lazada Shopee มีทุกอย่างนะครับ เราก็แค่ศึกษาให้เข้าใจว่าในอุปกรณ์แต่ละตัวเนี่ยมีอะไรบ้างที่เราต้องการจะใช้นะครับ เราก็สั่งซื้อ โอเค นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมด กลับมาที่ตู้เรา ในตู้นะครับ เราก็ต้องออกแบบก่อน ว่าเราจะวางอุปกรณ์ยังไง อันนี้คือแผนผังเบื้องต้นของผมนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะทำตามได้ หรือถ้ามีเพิ่มเติมแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ผมจะวางอุปกรณ์ก็คือตาม หน้าจอนี้เลย อุปกรณ์ตัวนี้ผมก็ขันยึดมาให้เรียบร้อย นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ ตัวหม้อแปลงนะครับ ผมก็จะออกแบบตัวนี้แล้วก็ใช้น็อตตัวใหญ่หน่อย ในการรับน้ำหนักของมัน นะครับ แล้วก็ตู้ไอตัวป้องกันไฟฟ้า ผมก็จะไว้ตรงนี้ นะครับ เบรกเกอร์ตามนี้เลย โอเค ต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการวัดสาย นะครับ ว่าเราจะใช้ความยาวของสาย ยาวแค่ไหน ผมจะเริ่มต้นจากไฟ 220 โวลต์ก่อน ไฟ 220 โวลต์ก็คือไฟเข้านะครับ เราจะแบ่งยังไง ผมจะทำการต่อไฟ 220 โวลต์เข้ากับเบรกเกอร์ เข้ากับเบรกเกอร์นะครับ ขั้วหนึ่งเข้ากับเบรกเกอร์ขั้วหนึ่งเข้ากับตัวอุปกรณ์กันฟ้าผ่า แล้วก็ อีกสายชุดหนึ่งเอามาต่อข้างนอกนี้นะครับ เพื่อ จะได้ง่ายในการเชื่อมต่อ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับเราก็สังเกตที่ตัวอุปกรณ์ก็จะมี สัญลักษณ์บอกไว้นะครับ เป็นตัว N ตัว N เราก็พยายามที่จะให้มาอยู่ในแนวเดียวกันนะ N สายไหนที่ต่อกับ N เราก็ควรที่ต่อกับ N นะครับ ให้มันเป็นแนวเดียวกันเพื่อ เวลาเราไล่สายหรือว่าซ่อมแซมภายหลังเราจะได้ ไม่สับสนนะครับ ผมก็จะมีอุปกรณ์เขาเรียกว่าตัวช่วยนะครับเอาไว้ปอกสายไฟ หาซื้อได้ตาม เหมือนเดิม ออนไลน์ทั่วไปนะครับตัวนี้ก็ถูกๆกับ100 กว่าบาทสามารถใช้งานได้นะครับเบื้องต้น วิธีการก็คือเราก็วัดสายเลย เราก็ดูก่อนว่าเราจะเรียงสายยังไงโอเคผมเอาสายในเป็นตัว N นะครับต่อ N นี้มาเข้า N นี้ นะครับผมจะต่อกันแบบนี้ ครับแล้วก็นี่คือสายไฟเข้าผมจะมาต่อกับตัวนี้ ครับตัว2ช่องนี้เพื่อจะได้ง่ายในการใช้งาน เริ่มกันเลย ครับขั้นตอนนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ลองตัดสายไฟดูแล้วก็ลองประกอบเขาเรียกว่าเข้าอุปกรณ์ชุดหางปลา นะครับเผื่อเพื่อนๆบางคนที่ยังไม่เคยใช้นะครับจะได้ มีเป็นแนวทาง นะครับหลังจากที่ผมวัดสายแล้วนะครับนี่คือสายที่ผมต้องการ ตัดอยู่ประมาณคืบหนึ่ง โอเคผมก็วัดมาอุปกรณ์ตัวนี้นะครับมันจะ มีจุดให้ตัดให้ สามารถตัดได้ตรงนี้ ครับนี่ก็ได้1เส้นละ อันนี้ผมบอกนะครับผมต้องการที่จะแยกไฟกับแยกกราว นะครับนี่ก็เหมือนกันคืบหนึ่ง ก็เอาให้สวยงามแล้วกันครับ นะครับตัด โอเค ทีนี้ผมจะได้ไฟสายไฟ2เส้นแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะเอาสายไฟ2เส้นนี้ มาเข้าหัวให้เพื่อนๆดู ทำให้สวยงาม ผมจะใช้คู่กับชุดหางปลานะครับตัวนี้ ก็เพื่อนๆก็เลือกให้มันไซส์พอดีกับตัว เส้นทองแดงที่เราใช้นะครับก็คือขนาดสายผมใช้ 1.5 ตัวนี้ก็เบอร์ให้มันเข้ากันได้ นะครับ ต่อไปนะครับผมจะใช้สอนวิธีการ ปอกสายนะครับอุปกรณ์ตัวนี้มันจะมีเนี่ย มันจะมีตัวช่วยปอกสายได้ด้วย ครับค่อนข้างครบเครื่อง เนี่ยเราแค่วัดระยะว่าผมจะตัดประมาณนี้นะครับผมจะเหลือปลายสายประมาณนี้ นะครับผมจะปอก แล้วก็เล็ง สังเกตมันจะมีฟันเล็กๆอยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ย ตรงนี้ครับ ที่บอกว่าเราจะตัดปอกสายที่ความยาวของสายเท่าไหร่ นะครับสังเกตนะครับเพื่อนๆเนี่ย ระบบก็ทำการปอกให้ละ แล้วก็อีกเส้นเหมือนกันนะครับตำแหน่งเดียวกัน ครับกด โอเค ต่อไปนะครับเราก็ทำการเข้าหางปลา อันนี้นิดนึงนะครับเราใช้มือ ตีเกลียวให้เขานิดนึง ครับแล้วก็ ใส่เข้าไป ให้ปลายทองแดงโผล่ออกมาฝั่งนี้นะครับไม่ต้องยาวมาก โอเคช่วยเขาจับนิดนึงอุปกรณ์ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับมันจะมีตัวเข้าก็คือชุดนี้นะครับเอาไว้หนีบหางปลาได้ ผมก็แค่ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆ ทำ อันนี้แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมซื้อแบบถูกมาก็อาจจะ ต้องพิถีพิถันในการเข้าสายนิดนึง แต่ถ้ารุ่นแพงๆก็อาจจะ ไม่ต้อง ระวังขนาดนี้ โอเค ทำไงก็ได้นะครับให้สายมันแน่น วิธีการเทสคือเราก็แค่ดูว่า ดึงออกไหมถ้าไม่ดึงออกไม่ออกงี้ก็คือว่าใช้ได้ อีกเส้นหนึ่งเหมือนเดิมค่ะเราช่วยเขาก่อน ตีเกลียว แล้วก็ ใส่เข้าไป ให้ปลายทองแดงพ้นทางนี้ ครับใช้ชุดหางปลา ชุดหนีบหางปลานะครับค่อยๆ ประคองเขา แล้วก็หนีบ โอเค เราก็ดึงทดสอบเบื้องต้นนะครับว่าไม่หลุด นี่ก็คือว่าใช้งานได้ละ โอเค นี่นะครับแล้วก็วิธีการเข้า เขาเรียกว่าหางปลานะครับเพื่อจะไปใช้ต่อกับอุปกรณ์ได้ โอเคประมาณนี้นะครับ ครับเริ่มต้นผมก็จะทำการประกอบ ในส่วนที่เป็นไฟ 220 โวลต์ก่อนนะครับ โอเคมาเริ่มต้นกันเลย ผมก็ได้ทำการตัดสายไฟไว้ แล้วนะครับว่าเราจะเชื่อมต่ออะไรบ้างเบื้องต้นนะครับผมก็จะไล่ มาจากหม้อแปลงไฟฟ้าก่อน จากหม้อแปลงไฟฟ้าเนี่ยผมก็จะแบ่งเส้นนี้นะครับเป็น N แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็น N เหมือนกันในเบรกเกอร์ผมก็จะพยายามไล่ให้มันอยู่ใน ลายเดียวกัน โอเค อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ฟ้าผ่าเนี่ยผมก็จะใช้วิธีการที่ว่าเข้าสาย ทั้งหมดนะครับอย่างเช่นก็จะมี ตัวนี้นะครับ ก็คือจะพันเข้าหากันเลย ครับ โอเค นี่คือไฟ ชุดไฟ 220 พันเข้าหากันแบบนี้ นะครับคือไฟกราว ครับคือ N ตัวนี้ L นะครับผมก็จะใช้วิธีการเดียวกัน โอเค โอเค ครับ ผมก็จะ นี่นะครับสังเกตเพื่อนๆ N นะครับผมก็จะเอา N แทนสัญลักษณ์ด้วยสีดำ ขันจ้ำ ก็ ขันให้ตึงมือนะครับ โอเค นี่นะครับก็จะมีสาย มี2ก็คือ สาย L นะครับหรือว่าลาย ซึ่งในนิยามก็จะเป็น สายที่มีไฟนะครับ โอเคขันให้ตึงมือ นะครับ ทีนี้ เหมือนที่ผมบอกนะครับผมจะพยายามไล่ให้มันอยู่ในทิศทางเดียวกัน ก็คือในชุดเบรกเกอร์นะครับผมจะทำการนี้คือไฟเข้าจากการไฟฟ้านั้นจะเข้าด้านล่างเราของเปิดสวิตช์ปุ๊บคือมันจะทำการผ่านไฟมาที่วงจรเรานะครับ ข้างบนนี้ ขันพอตึงมือนะครับถ้าขันแรงมากเดี๋ยวเกี่ยวจะหลุด โอเค อีกเส้นหนึ่งนะครับสายสีเหลือง แทนด้วย L โอเคสังเกตเพื่อนๆนะครับ สาย N นะครับ N ต่อ N แทนด้วยสีดำ L ต่อ L ผมแทนด้วยสีเหลืองนะครับแล้วอีกเส้นหนึ่งไปไหน นะครับ เนื่องจากว่าไฟ อุปกรณ์ตัว Smart Switch ตัวนี้นะครับมันรับไฟได้ทั้งแบบ DC 24 โวลต์ 5 ถึง 24 โวลต์แล้วก็ 220 โวลต์ทีนี้ผมไม่ต้องการให้มีหม้อแปลงที่เยอะเกินไป ผมจะทำการต่อไฟ 220 เข้าไปที่ตัวอุปกรณ์เลยนะครับ วิธีการก็คือ กดขึ้นมานิดนึงนะครับตรงนี้ นะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ครับก็คือผมจะเอาไฟเข้าจุดนี้นะครับสังเกต นะถ้าดูจากกล่องระบบเขาจะบอกนะครับว่า input นะครับ220 โวลต์ คือจุดนี้นะครับ อาจจะมองยากหน่อย โอเค เห็นนะครับ220 โวลต์ 90 ถึง 220 โวลต์ ผมจะทำการต่อเลยนะครับ ไฟ 220 โวลต์ไม่มีขั้วนะครับเราสามารถใส่เส้นในก็ได้นะครับแต่เราก็พยายามที่จะจำสัญลักษณ์ถ้าบอกว่า L ก็คือ L N ก็คือ N นะครับเวลาเรา ซ่อมบำรุงมันจะได้ สะดวกนะครับ โอเค วิธีการก็คือ เราก็ดูสัญลักษณ์นะครับตัว N เมื่อกี้เราบอกว่า N เราแทนด้วยสีดำ เราก็ พันสายช่วยนิดนึงนะครับ แล้วก็ ใช้ไขควงนะครับหรืออะไรก็ได้ที่สามารถกดได้นะครับ กดลงไปนะครับแล้วก็ เอาสาย ใส่เข้าไปนะครับ โอเคนี่เสร็จละ เหมือนกันนะครับเส้น L ต่อเข้าไปกด เก็บสาย ปล่อย โอเค ทดสอบโอเคไม่หลุด แล้วก็ เรียงสายให้เป็นระเบียบนิดนึง นะครับ โอเคนี่ก็ได้ละนี่คือการ ต่อ 220 โวลต์แต่จะมีอีกจุดหนึ่งเหมือนที่ผมบอกผมจะไม่เอาไฟเข้าที่ขั้วตรงๆผมจะเอาเข้าผ่านราง นะครับ ก็ทำเหมือนกัน ผมได้ตัดสายไว้รอแล้วนะครับ N ต่อ N L ต่อ L นะครับ ต่อจะต่อจากข้างในออกมานะครับมันจะได้ไม่ขวางกัน ขันพอตึงมือนะครับไม่ต้องขันแรงมากเดี๋ยวเกลียวรูด โอเค ครับเราก็จะได้ละก็คือ สาย L นะครับผมก็จะหาจุดต่อผมจะเลือกสักพอร์ตหนึ่งนะครับจาก2นี้ L ต่อ L N ต่อ N นะครับสายสีดำทีนี้ผมจะเอาไปไว้ข้างบนเนื่องจากว่าเวลาผมเอาสายเข้าเอาไฟเข้าผมจะเอาไฟเข้าจากด้านล่างขึ้นมานะครับมันจะได้จำง่าย วางข้างๆกันก็ได้ครับหรือว่าแล้วแต่ว่าเราจะ อันนี้เราก็กำหนดเป็นคนกำหนดขึ้นมาเองนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับเราควรมีลาเบลติดไว้ ก็คือเป็นป้ายชื่อนะครับว่าโอเคอันนี้คือไฟ220ชุดไหนคือชุดไหนแต่พอดีว่าผมไม่มี ไม่ได้ซื้ออุปกรณ์นั้นมาก็ไม่เป็นไรก็ใช้สัญลักษณ์แล้วก็ไล่เอา แต่ถ้าเราทำประกอบขายหรืออะไรเราควรที่จะติดไว้ให้กับ คนที่เอาไปใช้งานนะครับจะได้ ไม่เกิดความผิดพลาดในการต่อโอเคนี่คือชุด220โวลต์ นะครับที่ผมทำที่ผมประกอบขึ้นมาให้เพื่อนๆดู นะครับไล่กันใหม่อันนี้ผมจะให้ไฟเข้านะครับจากด้านล่าง L ไป L N ไป N นะครับ L เข้าข้างล่างรอไว้ก่อน N รอข้างล่างรอไว้ก่อนถ้าเมื่อไหร่ที่เราต้องการเปิดไฟเข้าปุ๊บ เราสับสวิตช์ขึ้นมาปุ๊บไฟก็จะเข้าวงจรนะครับ วงจรก็จะทำงานแต่ถ้าเราต้องการที่จะตัดสวิตช์เราแค่ปิดลง โอเคนะครับแล้วก็นิดนึง เนื่องจากว่าตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปต่อที่หน้างานอันนี้เราจะเอาไว้ต่อลงกราวนะครับเอาไว้เวลาที่มีปัญหาฟ้าผ่าเนี่ยกระแสไฟฟ้าบางส่วนนั้นมันจะได้ผ่านกราวตัวนี้ลงมานะครับเดี๋ยวเขาจะต่อกันที่หน้างานโอเค อันนี้ผมไม่ต่อยึดไว้นะครับผมวางไว้เนื่องจากว่ามันเอาไว้ออกแบบว่าขวาสุดอยู่แล้ว โอเคแล้วก็เบรกเกอร์ส่วนใหญ่นะเขาจะให้ฝาปิดมา แบบนี้นะครับเพื่อความสวยงามแล้วก็ควรที่จะ ใส่ลงไป นะครับ โอเค ได้แล้ว นี่คือชุด220โวลต์ ครับต่อไปผมจะประกอบ ในส่วนที่เป็นไฟจ่าย ตัวเพื่อที่ครับก็คือจะใช้ไฟแรงต่ำเพื่อ ส่งไฟเนี่ยให้กับอุปกรณ์ปลายทางที่เราต้องการควบคุมนะครับทีนี้มาดูกัน อุปกรณ์ตรงนี้นะครับเขาจะมี พอร์ต เขาจะมี channel นะครับ1แทนด้วย R1 2 3 4 นะครับนี่ก็เหมือนกัน เราสามารถกด manual ได้ เนี่ย1 2 3 4นี่ก็จะมีไฟบอกสถานะ ตรงนี้นะครับผมจะต่อไว้2 channel ก่อน ก็คืออันแรกผมจะไปไว้รดน้ำต้นไม้ก็คือควบคุม solenoid valve อีกอันนึงผมคาดว่าจะขยายไปอีกแปลงหนึ่งนะครับแต่ก็ เดี๋ยวต่อเผื่อไว้ก่อนก็อาจจะเป็นการรดน้ำต้นไม้สวนอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมแบ่งเป็น2โซน โอเคครับเดี๋ยวผมต่อให้ดู เริ่มต้นจากเราต้องเปิดมันขึ้นมาก่อนนะครับทีนี้นิดนึงระบบนี้มันจะบอกว่า N มี common มี NC กับ NC นะครับ common นี่คืออะไร common นี่คือ เราจะต่อไฟ นะครับหลักการทำงานของเขาคือ อันนี้คือไฟที่เรามาจ่อไว้เมื่อไหร่ที่ระบบทำงานปุ๊บไฟจะวิ่งจาก จะทำการต่อสวิตช์มาทางนี้นะครับ อันนี้เมื่อไหร่ที่เราสั่งตัวนี้ทำงานปุ๊บสังเกตสัญลักษณ์ตรงนี้ สัญลักษณ์เขานะครับมันจะลอยอยู่ สังเกตนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้เขาจะลอยอยู่ หมายความว่าในสภาวะปกติ จะยังไม่ต่อวงจร แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราสั่งให้ channel นี้ทำงานปุ๊บ สวิตช์จะทำการต่อวงจรให้ก็คือ สะพานไฟตัวนี้ จะแตะจะหน้า contact จะแตะลงมาที่ NC ตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถไฟก็จะสามารถไหลผ่านจาก Common มาที่ NC ได้ นะครับ อันนี้คือสภาวะที่เราจะเอาไปใช้งานเหมือนกันนะครับในทุก Channel 1 2 3 4 โอเค ครับผมจะต่อให้เพื่อนๆดู เนื่องจากว่าหม้อแปลงเนี่ย ข้อดีของหม้อแปลงตัวนี้คือมันจะเป็น2คอยนะครับ ก็คือเป็นไฟชุด 20 โวลต์ 2 ชุด เราไม่ต้องมาจ้ำสายหรืออะไรพวกนี้ครับผมสามารถแยกใช้งานได้แยกอิสระเลย ครับก็เบื้องต้นเปิดขึ้นมา ครับผมจะเอาไฟสีแดงตัวนี้นะครับ เข้าไปที่ Common ซึ่งเป็นไฟรอจ่าย นะครับผมก็เลือกเลยผมใช้ R1 กับ R2 Common คือ ชุดตรงกลางนะครับผมก็ หาอุปกรณ์นะครับ จิ้มลงไปแล้วก็ ใส่ไฟนี้ลงไปครับ แล้วก็ปล่อยนะ ทดสอบสายโอเคได้1ชุด ชุดที่2เหมือนกันครับผมก็เอามา R1 นะครับจุดกลาง ใส่เข้าไปโอเคทดสอบสายแน่น โอเคครับอาจจะเรียงสายให้ดูเป็นระเบียบนิดนึงนะครับ โอเคนี่คือ จุดรอ นะครับ ไฟจะ20 โวลต์มารอที่ตรงนี้ R1 ตรงนี้ R2 คือรอการจ่าย ทีนี้ ผมก็จะเอาไปต่อใช้งาน ผมก็จะเลือก 2 จุดนี้นะครับ นิดนึง เนื่องจากว่า หม้อแปลงเขาจะมี common ให้ก็คือเส้นสีดำเนี่ยครับ ก็คือจะเป็นไฟลบพูดง่ายๆก็คือเป็นถ้าเป็นเหมือนกับไฟ2นี่ก็คือเป็น N แต่นี่เป็น N ในฝั่งของแรงดันต่ำ นะครับ มันจะเป็นการใช้ common ของทั้ง2ขั้วนี้ ครับไฟ2ขั้วนี้จะไม่ครบวงจรถ้าเราไม่ต่อเส้นสีดำให้ ทีนี้เส้นสีดำผมจะไปลอยไว้ ผมจะไม่จำเป็นต้องผ่านกล่อง เนื่องจากว่าเป็นการครบวงจรเขาเรียกว่าไฟฟ้าจะครบวงจรจะต้องมีทางเข้าและทางออกนะครับ นี่คือทางออกเขาผมจะต่อสีดำ นะครับ โอเค ทีนี้สีดำผมก็ทำการจ้ำ2 common เนี่ย2 channel เนี่ยผมจะใช้ ช่องทางเดียวกัน งงไหมครับเพื่อนๆ ตัวนี้ เป็น channel 1 ตัวนี้เป็น channel ที่ 2 แต่มีกาวร่วมก็คือเป็น N ผมก็แค่มาจ้ำนะครับ สายสีดำสังเกตไม่ได้เข้ากล่องเลย วิ่งมาที่ตรงนี้แล้วก็ ผมต่อสายเพิ่มมาจ้ำที่นี้ นี่คือ channel 1 นี่คือ channel 2 โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่เข้าใจก็สามารถกรอคลิปกลับไปดูได้อีกรอบหนึ่งนะครับ หัวเข้าหางปลาไปแล้ว ไฟ 24 โวลต์ตัวนี้ไม่มีขั้วนะครับเราจะต่อยังไงก็ได้ นะครับ เป็นไฟ AC 24 โวลต์ โอเคนี่ผมลอยไว้แล้วก็ผมทำไว้อีก channel หนึ่ง โอเค ครับ เหมือนที่ผมบอกตั้งแต่แรกนะครับตามสัญลักษณ์ในสภาวะปกติ NC ฝั่งซ้ายมือ ทั้ง R1 กับ R2 เนี่ยจะยังลอยอยู่ ซึ่งหมายความว่าไฟจะยังไม่ไหลมาแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราสั่งให้กล่องทำงานปุ๊บเปิดไฟจะทำการไหลจากเส้นสีแดงเนี่ยครับ Common ผ่านมาที่ NC นะครับ อันนี้ Channel 2 นะครับผมต่อผมก็แค่เปิดขึ้นมา แล้วก็กด ลงไปที่ NC ซ้ายมือสุด โอเคแล้วก็ปล่อย โอเคเช็คสายว่าไม่หลวม โอเคเหมือนกันครับ N1 เป็นช่อง R1 โอเคนี่ครับ กดแล้วก็ปล่อยนี่ครับสัญลักษณ์ วิธีการต่อก็ประมาณนี้ ไล่วงจรนิดนึง Channel 1 R1 กับ R2 ผมใช้ไฟเลี้ยงจากหม้อแปลง 24 โวลต์วิ่งเข้ามาเส้นสีแดงที่ 1 เข้ามารอที่ Common นะครับเส้นสีแดงที่ 2 เข้ามาที่ Common ของ R1 และ R2 ทีนี้เมื่อไหร่ที่เราสั่งงาน R1 และ R2 ไฟจะไหลผ่านจาก Common มาที่ NC ของแต่ละช่องตัวนี้ซึ่งหมายความว่า เวลาเราจะใช้งานนะครับเราแค่ต่อ นะครับไฟจากตรงนี้ solenoid valve แต่ละตัวตัวอย่างนะครับนี่ผมมี solenoid valve ตัวนี้นะครับ มีไฟ มีสายผมก็แค่มาจ้ำ เข้าที่ชุดด้านล่าง ของ NC ของ ช่องที่ผมต้องการจะเลือกใช้นะครับ Channel ที่ผมต้องการเลือกใช้ ตัวอย่างเช่น นี่นะครับ เพื่อนๆสามารถใช้สาย ยาวกว่านี้ก็ได้นะครับที่ต่อไปที่หน้างาน ครับเอาไว้ควบคุมได้ เนี่ยครับหลักการทำงานก็คือเมื่อไหร่ที่ผมเปิดปุ๊บ กระแสไฟจะวิ่งผ่านมาทางช่องทางนี้นะครับมาที่ Channel 1 แล้วก็จะสั่งให้ Solenoid valve นี้เปิด นะครับน้ำก็จะไหลผ่าน นี่ครับ24 โวลต์ โอเค นี่คือวิธีการประกอบนะครับเพื่อนๆ แล้วก็สามารถที่จะปิด ให้เรียบร้อย แล้วก็รางไฟตัวนี้เขาจะมีตัวนี้แถมมาให้นะครับ เป็นตัวหน้ากาก นะครับก็จะมี 1 2 3 4จนคือตาม channel ที่เราซื้อนะครับ 12 channel แล้วก็ปิดไปเพื่อ 1 ความสวยงาม 2 ความปลอดภัยเป็นระเบียบด้วยนะครับ ปึ๊บเรียบร้อยสวยงาม โอเค นี่คือวิธีการประกอบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวใน EP ถัดไปผมจะ พาเพื่อนๆ config ก็เรียกว่าการเปิดเริ่มใช้งานนะครับ แล้วก็การติดตั้งการจูนให้เครื่องนี้นะครับ เครื่องตู้ control เราเนี่ย ทำงานร่วมกับโทรศัพท์มือถือและ รีโมทคอนโทรลตัวนี้ได้ กรณีที่ เราไม่ต้องการ control ผ่านมือถือ เราสามารถกด รีโมทตัวนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ พาเพื่อนๆ set up นะครับ สำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณนะครับที่ เพื่อนๆได้ชมมาถึงตอนนี้ มีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว ติดตามชมใน EP หน้านะครับ อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ที่เป็นกำลังใจขอบคุณครับ